สวัสดีครับ จากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เราจะพามาชม ระบบปั๊มบาดาล submerse ยี่ห้อรีเบนโตนะครับตัวนี้จะเป็นสองระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ไฟฟ้าก็ได้ หรือใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ขนาด พันห้าร้อย วัตต์ เอ ซี ดี ซี ครับ อ่า อันนี้เราทดสอบก่อนส่งลูกค้านะครับ อ่าเราพามาดูดูน้ำมันนะครับ ทางออกท่อสองนิ้วครึ่งนะเอ้ยสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคน้ำมาก สิบเจ็ดจุดห้า คิวนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เริ่มที่สี่แผงได้ สี่แผง ห้าแผง หกแผง ครับ สองระบบครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเฟซบุ๊กร้าน อันนี้จะเป็นเพจเฟซบุ๊กร้านนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Tiktok อ๋อลืมบอกครับ อันนี้ไลน์ครับไลน์สอบถามเป็นเพื่อนได้นะครับ